เบื้องหลังคอนเทนต์คริสต์มาสกับ KengNamping
มาหาซานต้าครับ
คนไหนนะ
ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าต้องแต่งตัวให้น่ารักก่อนซานต้าถึงจะมา
มาแล้วคุณนากับคอนเทนต์หวานใจแห่งปี วันนี้ธนาท็อปตั้งใจ create look ให้น้ำปิงน่ารักบ้องแบ๊วเหมือนหลุดออกมาจากในนิยาย ผลลัพธ์ออกมาจึ้งมาก ตาแบ๊วแก้มป๊อปสุดๆ โดยคอนเซปต์การถ่ายของเราในวันนี้ ตั้งใจทำออกมาให้ดู cozy minimal ให้เห็นถึงความอบอุ่น และความน่ารักของบรรยากาศช่วงคริสต์มาสซึ่งน้ำปิงถ่ายทอดออกมาได้ดีสุดๆ เดี๋ยวเราไปต่อที่พี่เก่งกัน วันนี้ทำอะไรอ่ะ
วันนี้มีถ่ายคริสต์มาสครับผม
มาต่อในส่วนของ makeup พี่เก่งก็ต้องหล่อเหมือนหลุดมาจากในนิยายส่วนจะออกมาจากในเรื่องไหน ก็ต้องออกมาจากเรื่องเดียวกับน้ำปิงสิเธอ ในเรื่องของการแต่งหน้านะก็ต้องช่วยยกระดับคุณฮาริสให้หล่อยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก finish look จึ้งมาก ต้องขอบอกเลยว่าคริสต์มาสปีนี้พี่เก่งน้องน้ำปิงทำเอาสาววายอบอุ่นหัวใจสุดๆ ถ้าพี่ๆไม่เชื่อที่ท็อปพูดนะ ไปดูหลักฐานกันได้เลยทุกคน
ครับคิดว่าน่าทุกคนน่าจะได้เห็นแล้ว
ครับ
ชอบไหมครับ
ก็ฝากแชร์แล้วก็ติดแท็กมาด้วย
ชอบแค่ไหนลองเม้นดู
ใช่
ชอบเท่านี้
ดู เท่าไหน
เท่านี้
ฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
นะคะพี่ตา
ถ้าพี่ตาบอกเป็นโจรก็เชื่อ
เฮ้ย คราวนี้เก่งมองกล้องให้พี่หน่อย
ดีครับ
โอ้โหนี้หล่อมาก
เปิดปากนิดนึง เด นั่นแหละ มุมจังหวะตัวเอง เก่งมาก จะเอื้อมดาวก็ได้ เป็นไรอ่ะ
อ๋อ มันไม่เอาเลย
แค่นี้แหละ ดีครับ
หล่อ ดี โอ้ยหน้านี้หล่อมาก
ดี
ดีมาก
โหคุณน้า
โอ้ โอ้ยอันนี้ดีมาก
ดี โอ้โห
ดีครับ